รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสัญญาสนทอง โรงเรียนบ้านปอพานเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า คน เปิดสอน สาม ระดับชั้น คือ ชั้นอนุบาล สอง และ สาม จำนวน สิบเก้า คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก จำนวน ห้าสิบเก้า คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม จำนวน สามสิบเอ็ด คน จำนวนผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สิบสอง คน พนักงานราชการจำนวน สอง คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน รวมทั้งหมดจำนวน สิบเจ็ด คน การบริหารงานด้านบริหารงบประมาณ ด้านงบประมาณ ในการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษามีการดำเนินการอย่างรอบคอบโปร่งใสและมุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียน ดังนี้ หนึ่ง ดำเนินโครงการอาหารกลางวันอย่างเป็นระบบ โรงเรียนจัดสรรงบประมาณสำหรับโครงการอาหารกลางวันให้นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน สะอาดปลอดภัยและเพียงพอโดยมีการวางแผนเมนูอาหาร การจัดซื้อวัตถุดิบและการบริหารจัดการครัวกลางอย่างเป็นระบบ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรงพร้อมต่อการเรียนรู้ สอง จัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนการศึกษาแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนสนับสนุนให้นักเรียนได้ออกไปเรียนรู้นอกห้องเรียนผ่านการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ในชุมชนและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ตรงสร้างทักษะชีวิตและเชื่อมโยงการเรียนรู้กับการใช้จริง สาม จัดหางบประมาณเพื่อก่อสร้างโดมบังแดดสนามเด็กเล่นอนุบาล โรงเรียนเล็งเห็นถึงความสำคัญของพื้นที่สำหรับการเล่นและพัฒนาการของเด็กระดับปฐมวัย จึงได้จัดหางบประมาณเพื่อก่อสร้างโดมบังแดดณสนามเด็กเล่นของนักเรียนอนุบาลเพื่อให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมกลางแจ้งอย่างปลอดภัยลดความเสี่ยงจากแดดและฝนรวมทั้งเป็นพื้นที่ใช้จัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนได้อย่างหลากหลาย การบริหารงานด้านงานบริหารงานบุคคล ด้านบริหารงานบุคคล หนึ่ง การประชุมคณะครู ในด้านของการบริหารงานบุคคลการประชุมคณะครูถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นช่องทางที่ช่วยให้ผู้บริหารสามารถสื่อสารนโยบายแนวทางการดำเนินงานต่างๆไปยังครูและบุคลากรได้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังเป็นโอกาสให้ทุกคนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นสะท้อนปัญหาและร่วมกันหาทางออกทำให้เกิดความเข้าใจและความร่วมมือในทิศทางเดียวกันของทั้งโรงเรียน สอง ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าอบรม อีกหนึ่งภารกิจสำคัญคือการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในด้านวิชาการ เทคนิคการสอน เทคโนโลยี หรือการบริหารจัดการ เพื่อให้สามารถนำความรู้และทักษะที่ได้มาใช้ในการพัฒนานักเรียน และยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอย่างแท้จริง การบริหารงานด้านบริหารงานวิชาการ ด้านบริหารงานวิชาการ ในด้านการบริหารงานวิชาการโรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนและขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ อย่างเป็นระบบ เริ่มจากการประชุมเตรียมความพร้อมของครูผู้สอน โดยได้มีการจัดตารางสอนให้เหมาะสมกับรายวิชาและชั่วโมงเรียนรวมถึงการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ครูสามารถดำเนินการสอนได้อย่างมีเป้าหมายและสอดคล้องกับหลักสูตรอย่างแท้จริง หนึ่ง มีการประชุมเตรียมพร้อมและจัดตารางสอนร่วมทั้งจัดทำแผนการสอน สอง ส่งเสริมทักษะวิชาการ โดยจัดการแข่งขันทักษะวิชาการโรงเรียนขนาดเล็ก สาม ผลการแข่งขันทักษะวิชาการ โรงเรียนบ้านปอพานได้เป็นตัวแทนกลุ่มโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการ โรงเรียนขนาดเล็กหลายรายการ สี่ เป็นตัวแทนกลุ่มโรงเรียนขนาดเล็ก เข้าแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม ปลูกฝังความรักสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ คณะครูและนักเรียนร่วมกันจัดกิจกรรมปลูกฝังความรักและความภาคภูมิใจในสถาบันหลักของชาติ ได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พร้อมทั้งน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สู่การปฏิบัติโดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้และมีจิตสาธารณะ คณะครูและนักเรียนร่วมกันจัดกิจกรรมถวายต้นเทียนเนื่องในวันเข้าพรรษาเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้กับเยาวชน นักเรียนร่วมกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อประชาชนชาวไทย การบริหารด้านงานบริหารงานทั่วไป ด้านบริหารงานทั่วไป หนึ่ง มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้พร้อมต่อการจัดการเรียนการสอน สอง การพัฒนาห้องน้ำห้องส้วม เพื่อสุขอนามัยที่ดีตามโครงการสุขาดีมีความสุข สาม ขับเคลื่อนด้านการป้องกันยาเสพติดโดยได้รับความร่วมมือจากสภ.อำเภอบ้านดุง เข้าอบรมทำความเข้าใจถึงโทษยาเสพติดให้กับนักเรียน สี่ ฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน กรณีมีคนร้ายเข้ามาก่อเหตุในโรงเรียน โรงเรียนบ้านปอพานยังขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรมดีๆ เช่น โครงการเครือข่ายเด็กไทยฟันดี โครงการโรงเรียนประชารัฐ โครงการโรงเรียนคอนเน็กอีดี และอื่นๆ